สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมคิงก่อนบ่ายนะครับอยู่กับโค้ชแพทประเสริฐเฉยไทยสงฆ์นะครับที่สนามสามอ่าวสเตเดียมนะครับวันนี้ประจวบ FC ของเรานะครับทีมจ่าฝูงเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านของเพชรบุรี FC นะครับซึ่งผลออกมาเนี่ย1-1นะครับซึ่งประจวบ FC เนี่ยพลาดท่าถูกขึ้นนำก่อนนะครับแล้วก็มาตามตีเสมอได้ในช่วงท้ายปลายเกมนะครับวันนี้มาฟังทัศนคติของโค้ชแพทนะครับว่าเกมในวันนี้นะครับเป็นอย่างไรบ้างครับโค้ชครับ
ครับก็ถือว่าเกมมันขาดๆเขินๆครับวันนี้ครับยังไม่ต่อเนื่องครับที่ซ้อมแตกต่างกับแมตช์ที่ต่างๆมาที่ผ่านๆมาครับนะยังขาดๆเขินๆตรงนี้ก็คง นำข้อผิดพลาดของเกมไปแก้ไขในแมตช์ต่อไปครับ ครับผมก็ถือว่า วันนี้เรามาเสียประตูแบบลูกแบบง่ายไปนะครับนะ
ครับ
แล้วจังหวะที่เราน่าจะได้เราจบไม่ได้นะครับถ้าเราจบได้ก่อนก็คง ที่ในความคิดผมนะครับถ้าเราจบได้ก่อน ไม่น่าจะมีปัญหา3แต้มนี้แต่เรามาโดนก่อนนะครับ ช่วงหลังคู่ต่อสู้มีโอกาสเยอะเพราะว่าเราต้องเปิดหลังบ้านต้องเอาประตูคืนแล้วตรงนั้นก็เป็นธรรมชาติของฟุตบอลแล้วนะครับแต่ก็ยังโอเคเราเก็บได้แต้มหนึ่งนะครับคือผมก็ได้คุยกับเด็กแล้วว่านะ
ครับ
อย่างน้อยต้องมีแต้มติดมือแต่ละแมตช์นะครับก็ถือว่า
สีน้ำเงิน
ไม่เสียหายตรงนี้นะครับตรงนี้ครับผมก็ ขอบคุณ แฟนบอลทุกคนที่มาให้กำลังใจนะครับนะก็แมตช์หน้าก็น่าจะได้ไปวัดกับอ่างทองนะครับในบ้านอ่างทองครับ
ครับผม ซึ่งจากการวิเคราะห์แล้วนะครับถ้าเอา ทีมของอ่างทองเนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับในการที่จะไปแชมเปี้ยนลีกก็คือถ้าอ่างทองสามารถเก็บอีก7แมตช์ได้นะครับบวกอีก27แต้มก็21แต้มนะครับก็จะมี51แต้มซึ่งใครก็ตามที่มี50แต้มเนี่ยตีตั๋วเข้าไปแชมเปี้ยนลีกแน่นอนกับอีก12แต้มนะครับโค้ชแพทคิดว่ายังไงครับ
ครับก็อย่างที่ผมได้คุยกับ คิงแล้วครับว่า50แต้มเนี่ยคือการันตีเลยครับว่าไม่1ก็2นะครับที่เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกครับตรงนั้น
ครับ
นะครับผมก็จะพยายามครับนะเด็กทุกคนก็รู้นะครับว่า50แต้มเนี่ยตอนนี้เราเหลือ12แต้มนะครับก็พวกผมและเด็กๆนะครับก็จะ เต็มที่นะครับทุกแมตช์ที่เหลือครับนะอีก6แมตช์
ครับ
ตรงนี้ครับนะ12แต้มนะครับ ก็น่าจะเพียงพอนะครับในอีก12แต้มนะครับ
ครับผมก็เราจะมีเกมไปเยือนนะครับอ่างทองนะครับในวันที่4สิงหาคมนี้นะครับเกมจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันได้นะครับในแมตช์ที่เราจะไปเยือนนะครับวันนี้ผมคิงก่อนบ่ายแล้วก็โค้ชแพทประเสริฐเฉยไทยสงฆ์นะครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ